สวัสดีครับ ผมช่างอยู่จากร้านป๋าชัยไอทีครับผม วันนี้เรามีงานจากลูกค้าต่างจังหวัดต้องขอบคุณลูกค้าจากต่างจังหวัดนะครับ ที่มาจากในเพจ ป๋าชัยไอทีเซียรังสิตนะครับ ส่งเครื่อง มาให้เราดูนะครับ เป็นตัว Hp Hp สี่ห้าสี่ศูนย์ เอส นี่นะครับ โอ้ต้องขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติอย่างสูงที่ส่งเครื่องมาให้เราทำอาการก็คืออย่างนี้ครับ สีเพี้ยน
อ๋อ
ปกติได้เห็นสีเพี้ยนอย่างเงี้ยตีเป็นจอตีเป็นจอเสียเลยนะ แต่พอเราจับเราเราดูแล้วเราเช็คดูเฮ้ย พองอเครื่องปรากฏว่าเห็นไหมภาพมันชัดเจน ตอนนี้ก็เลยก้ำกึ่งว่าอาจจะเป็นที่สายแพรไม่ใช่จอแล้ว ค่าซ่อมก็จะถูกลง อ่าเดี๋ยวเราลองให้ช่างเอกเป็นคนตรวจเช็ค ลองดูมันจะสรุปแล้วมันจะเป็นที่อะไรระหว่างสายแพรกับจอ รอดูครับสักครู่ โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า รื้อหมดอะ ไปเช็คสายแพร เช็คสายแพรก่อน เพราะว่าเวลาเราพับจอมาที่ประมาณสักสามสิบห้าหรือสี่สิบห้าองศาภาพมันขึ้นปกติไง ทีนี้เราก็ต้องต้องรื้อเครื่องก่อนไม่งั้นเรา จะเอาสายแพรมันออกมาไม่ได้
รุ่นนี้ง่ายหน่อยเพราะว่าขั้นตอนการรื้อเครื่อง basic สุดคือต้องถอดแหล่งไฟก่อน อันนี้แบตถอดง่ายเลย
อ่าอ่า
ฝาหลังก็ถอดง่ายเลย
ถอดง่ายเลยแต่มันยากอย่างเดียวคือหัวน็อตมันเป็นเนี่ย ดอกจันเนี่ย
โอ
นี่แหละมั้นใช้เครื่องปั่นไม่ได้มันไม่มีหัวไอ้นี่ไง
อืมอืม
มันจะช้ากว่าตรงนี้แหละเวลาเรารื้อ เพราะเราต้องรื้อเอาสายแพรออกมาเช็คก่อนว่ามันมีเส้นไหนขาดหรือเปล่า หรือว่ามีของใหม่เปลี่ยนไหมถ้ามีของใหม่เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนของใหม่แต่ถ้ามันขาดไม่เยอะ
รุ่นนี้จอนี่ประมาณสองพันสองป่ะ
ถ้าลูกค้า อืมประมาณนั้น
สองพันสองสองพันห้าประมาณนี้เนาะ
ประมาณนั้น
ถ้าถ้ามันเป็นที่สายแพรก็จะหลักหลักร้อยป่ะหรือหลักพันอยู่
เกือบ
เกือบพัน
อืม
ร้อยไปปลายเกือบพัน
อ่า
แต่ถ้าเป็นสายแพรก็ดีหน่อย
อ่า
ก็ขอให้เป็นสายแพร
มันมีแล้วแต่แล้วแต่รุ่นแล้วแต่นี่บางรุ่นก็ แพงบางรุ่นก็ถูก
อันนี้อันนี้ Wi-Fi เขาถอดไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ น่าจะอยู่ข้างใน
ถอดไปแล้วเนี่ยช่อง พี ซี ไอ อียังอยู่เลย
อืม เออ
ฮาร์ดดิสก์ถอดปะ
ฮาร์ดดิสก์ถอดแล้ว นี่ไง ยังอยู่ยังอยู่ ยังไงฮะรื้อสายแพก็ต้องได้รื้อปกติ
ง่ายนะรุ่นนี้รุ่นนี้ง่ายถอดง่าย
ง่ายอยู่แต่มันนี่แหละมันช้าตรงหัวน็อตนี่แหละ
เออแต่ว่า
อืม
ถ้าไม่มีไขควง
อืม
แบบนี้นี่แย่เหมือนกัน
อืมมันมีทั้ง
เป็นทุกตัวเลยป่ะเนี่ย
อืมมันมีทั้งหัวแฉกทั้งไอ้เนี่ยทั้งตัวดอกจัน
อืมมีทั้งดอกจันมีทั้งแฉกเลย
เนี่ยนะมันทำให้เราช้ากันตรงนี้แหละแต่ถ้ามันเป็นหัวแฉกหมดปุ๊บมันใช้เครื่องปั่น
แรมถอดป่ะเนี่ยต้องถอดไหม
เรียบไม่ถอดไม่ถอดถ้าเราเช็คสายแพ
แค่ถอด body ออกเพื่อที่จะ
ใช่ถ้า
ไล่ไปดูที่จอใช่ไหม
ใช่เพราะเราต้องถอดฝาบนออกถ้าเราที่เราจะเอาสายแพออกมาเช็คได้ถอดแค่ฝาบน
เนี่ยต้องทำความสะอาดให้ลูกค้าด้วยป่ะเนี่ย
ทำทำทำถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวรื้อทำความสะอาดใส่ซิลิโคน
อัดซิลิโคนใหม่ให้ด้วย
อ่าใหม่หมดทำใหม่หมด
โอ้ยก็คุ้มเลยนะลูกค้าเอามา
ใช่ทำให้หมดอ่ะมันมันเห็นแล้วมันนิ่งดูดายไม่ได้ไงมันต้องทำให้เขาแหละ
เมื่อกี้ที่ขันน็อตไปนี่คือมันมีน็อตมันจะมีน็อตยึดคีย์บอร์ดด้วยใช่ไหม
ถือว่า อืมรถข้างล่างอ่ะจะมี
อันนี้เริ่มยากแล้วเมื่อกี้ไอ้ง่ายๆทีนี้ต้องต้องถอดฝา
ถอดฝาบน
สีเงินนี่ออกไปด้วยเหรอ
อ่าถอดฝาบนออกไปด้วยเพราะสายแพมันจะมันจะขึ้นไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งแหละถ้าเราไม่ถอดออกปุ๊บเราก็เอาสายแพออกไม่ได้เราเช็คเพราะว่าสายแพมันจะขาดช่วงที่เราพับเนี่ยช่วงที่มันพับตรงนี้แหละมันชอบขาดเพราะเราเปิดทุกวันบางทีคนใช้งานทุกวันเนาะใช้งานทุกวันก็เปิดทุกวันพอเปิดทุกวันมันก็เหมือนเราพับทุกวัน
เมื่อกี้ช่างหยุยยังเป็นพิธีกรอยู่เลยช่างหยุยไปไหนละ
ไปหาเครื่องให้ลูกค้าแป๊บนึง
หาเครื่องหาอะไรเหรอ
อืมหาเครื่องหาอะไรอันนี้ช่างช่างหยุดหนึ่งคนให้หัวหน้าไปหาอะไรเลยเดี๋ยวนะมันติดอะไร
นี่โลสมุนมือขวาก็ไม่มาอีก
เยอะ อืมมันติดอะไรนี่งัดงัดเลยไม่ได้นะต้องดูก่อนว่ามันมีอ่าต้องดูก่อนว่ามันมีอะไรไหม
เดี๋ยวหักใช่ไหม มีปะ
ซ่อนอยู่ไหมไม่มี
มีปะ
ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนมันมีติดอะไรหรือเปล่าถ้าไม่งั้นงัดไปนี่บรรลัยเกิดเลยเห็นไหมน็อตออกไม่หมดนั่นพอตึงๆมือเราก็ไม่ต้องงัดแรงมันตึงๆมือเราก็อันนี้ไว้ก่อนยั้งไว้ก่อนนี่
เออ
อืมออกแล้ว
ผมเอาเลยเริ่มเลย
อืม มันก็แกะ หน้าจอด้วย
ต้องแกะกรอบมันไหม
แกะต้องแกะกรอบแกะเอาจอออกมาเลยแหละ ยกฟุตเนี่ย หรือออกมาเราก็มาเช็คนี่แหละช่วงพับนี่แหละมันชอบขาด ซ่อมได้ก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วแต่ลูกค้าจะสู้ราคาแบบไหน
แล้วจากจากสายแพรจากจอมาเข้าบอร์ดตรงไหน
นี่ไง
เนี่ยนะ
เออตรงนี้
นี่คือสายแพร
ใช่ แต่ของลูกค้ามันมีอาการแบบว่าเออถ้าเปิดมาประมาณแบบอย่างเงี้ย
อืม
มันจะจอขาวแล้วเป็นฝ้าเป็นฝ้า แต่ถ้าเราพับมาประมาณสักสามสิบห้าองศามันจะขึ้นภาพปกติ นี่เราก็สันนิษฐานได้ว่ามันจะเป็นที่ตัวสายแพร ถ้ามันเป็นที่จอถึงเราจะพับโยกมาในระดับไหนเออมันก็จะขึ้นแบบเดิม
มันก็ไม่น่าเป็นนะเนาะ
แล้วนี่พอเราพับมาประมาณสักสามสิบห้าองศาอย่างนี้มันมันเป็น เราก็สันนิษฐานได้เลยว่าเออมันควรจะเป็นสายแพรมากกว่าจอแต่เราต้องเช็คก่อน
กรอบนี้มีน็อตยึดแค่สองตัวแล้วก็ที่เหลือก็งัดเลยใช่ไหม
เออ กรีดเลย หาลายกรีดเลย เบาๆนะถ้างัดแรงก็ไม่ได้อีกไอ้เนี่ยมันชอบฉีกชอบขาด ก็เคยทำลูกค้าหักเลย
ช่างยุ้ยก็ทำของผมหักไปแล้วตวง
นานแล้วมันก็มีผิดพลาดบ้างแหละบางทีมันใช้งาน นานนะมันกรอบแล้วเรางัดบางทีเราไม่ได้งัดแรงมันก็สามอันนี้นี่ได้ก็เป็นได้
เอ ห้าห้าศูนย์ เจ เอ็กซ์ จำได้เลย
มันต้องเบาๆรุนแรง
ยกทั้งขาเลย
อืม ยก
กันพลาดใช่ไหม
อืมจะได้ง่ายทำง่าย ถนัดกว่า อ่ะ ยกออกมาลื้อข้างนอกง่ายกว่า
อ๋อเมื่อกี้ยังเป็นอยู่เลยเออ
ตรงนี้น่าสายแพรน่าจะเป็นสายแพรแล้วแหละ ไง ใช่ไหม ถ้าเป็นที่จอมันเป็นแล้ว เราอยู่นิ่งๆอะไรมันก็ไม่เป็นแหละ
ขยับสายแพรอีกที
ขยับสายแพรแถวๆนี้มันจะเป็น เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสรุปสายแพร
อืม
สายแพรเสีย ตัวนี้นะ สายแพรเสีย
Twenty minutes later.
ครับหลังจากที่ช่างเอกแกะเครื่องออกมาแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่ามันมีสายแพรขาด ครับ มันมีสายแพรบางเส้นขาดเดี๋ยวทางเราเนี่ยทำการเดินสายไฟใหม่ ดูดิสายแพรมันค่อนข้างละเอียด
รุ่นนี้ต้องต้องต้องซ่อมใช่ไหม
ซ่อม
ซ่อมเอาครับเพราะว่ามันไม่มีเปลี่ยนแล้ว ถ้ามีเปลี่ยนเราก็อยากเปลี่ยนนะเพราะว่าละมันง่ายเราไอ้ซ่อมอย่างเงี้ยมันยากเรา
อืม
แต่เราจะพยายามทำให้ได้เพราะลูกค้าเขาอุตส่าห์ให้เกียรติมาซ่อมร้านเรา เข้ามาจากในเพจเลยนะเนี่ย มาไกลด้วย โอเคครับเดี๋ยวเราจัดการให้เพราะเราแจ้งราคาไปแล้วซ่อมแค่หลักร้อยเอง เรียบร้อยครับเดี๋ยวให้อาจารย์เอกซ่อมต่อแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา test ดูว่ามันหายไหมโอเคสักครู่ ครับเรียบร้อยหลังจากที่ช่างเอกแก้ไขต่อสายแพรแล้วก็พันใหม่กับประกอบเรียบร้อยนะครับ ภาพสวยเหมือนเดิมแล้วลองดูโยกจอดูไม่มีกระพริบ ไม่มีกระพริบเรียบร้อย ถ้าไม่มีเปลี่ยนก็ต้องซ่อมเอาราคาแค่หลักร้อยถ้าเจอการแบบนี้นะครับทักมาหาเราได้ติดต่อมาซ่อมกับเราได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งมาได้นะครับทัก inbox มาเลยที่เพจร้านป๋าชัยไอทีเซียงสิทธิ์นะครับผม สนใจงานซ่อมนะครับติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สาม สาม หก สอง ห้า นะครับเรามีขายของในพวก Shopee ออนไลน์ด้วยนะครับถ้ายังไงก็รบกวนลองไปฝากดู รอบหนึ่ง ก็คลิปนี้คงหมดแล้วไม่มีอะไรละเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ